รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณรุ่งบ่ายคล้อยจวบสายัน มนุษย์อย่างเรามีชีวิตแค่เฉลี่ย 20,000 วันเราจึงกลับมาพร้อมอีซูซุ1คัน แล้วเตรียมพบกับเขากีรติเทพทันเราคือสลัดมัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการสลัดมัน Unlimited ครับ กับผมออกกิรติเทพทันครับ
สลัดมันสลัดสลัดมันสลัดสลัดมัน
เที่ยวเป็นมากกว่าเที่ยวครับ สนุกแบบไร้ขีดจำกัดเลยครับ ช่วงต้นปีนี้นะฮะเราวางคอนเซปต์ไว้ว่าเที่ยวหลากหลายสไตล์ภาคกลางครับคุณผู้ชมครับ เราแบ่งเป็น 6 หัวข้อด้วยกันนะฮะในการท่องเที่ยวทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นมนต์เสน่ห์ทะเลวัง แดนสวรรค์ตะวันตก เที่ยวเมืองเก่าเล่าประวัติศาสตร์นะครับ ท่องเที่ยวล่องชมวิถีชุมชน ผจญภัยหัวใจสีเขียวและกรุงเทพสุขหรรษา เที่ยวหลากหลายสไตล์ภาคกลางเนี่ยเป็นเพราะว่าเดินทางเนี่ยไปมาสะดวกนะครับ ง่ายดายไม่แล้วก็มีครบหมดครับไม่ว่าจะเป็นป่าเขาลำน้ำตลาดตะเลิดโอ้โห ชุมชนมีความสุขมากครับ และภาคกลางเนี่ยนะคุณผู้ชมครับจะมีรอยยิ้มเกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียว อย่างหัวข้อนี้ครับที่เราเลือกก็คือแดนสวรรค์ตะวันตกครับประกอบไปด้วย 3 จังหวัดนะครับ ราชบุรี นครปฐมและกาญจนบุรีครับจุดแรกที่เราเริ่มต้นเลยคือจังหวัดราชบุรีครับนี่คือตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับคุณผู้ชมครับ
โอ้ดำเนิน เธอสวยเหลือเกินดำเนินของพี่ ในโลก
ตลาดน้ำแห่งนี้ครับเปิดตัวเมื่อปี 2510 ครับโอ้โหดังไปทั่วโลกเลยฮะนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างประเทศมากันเต็มไปหมดเลยนะฮะ ที่ชื่อว่าดำเนินสะดวกเพราะว่าลำน้ำแห่งนี้ครับจะเชื่อมราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครครับทำให้เราเกิดการค้าขายดำเนินสะดวกมีเงินมั่งคั่งตลอดเวลาเสน่ห์ก็คืออะไรป่ะ นี่เห็นป่ะแม่ค้าเนี่ยจะใส่งอบแบบนี้ครับแสดงความเป็นไทยมีรอยยิ้มแล้วก็มีผลไม้มาขายเนี่ยเสน่ห์ของเมืองไทยครับคุณผู้ชมครับโอ้โห ผมอยู่ที่ท่าเรือคุณแป๊วครับผมนัดแขกรับเชิญไว้เป็นรุ่นน้องผมครับฝีไม้ลายมือก็โอเคอะจี๊ดจ๊าดพอใช้ได้เลย
สวัสดีครับมาแล้วครับสวัสดีแม่สวัสดีจ้า
เอาสวัสดีครับ
แม่สวัสดีแม่สวัสดี
โทษครับพี่
พี่อ้อสวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมฟอร์ณัฐพงษ์ชาติโพนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสลัดมัน Unlimited นะครับและวันนี้แน่นอนครับผมมาดำรงตำแหน่งพิธีกรนะครับ
สลัดมันสลัดสลัดมันสลัดสลัดมัน
พี่ครับ ของผมครับพี่
อย่าเพิ่งอะไรเขาบอกมาโปรดิวเซอร์บอกผมว่าผมเป็นพิธีกรคนใหม่ครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
เขาจ้างเป็นพิธีกรผมใครผมฟอร์ณัฐพงษ์
ครับผม
ฟอร์ณัฐพงษ์ครับ
สุดยอดเลยอ่ะ
นี่เขารู้จักผมถามป้าป้านี่ยังรู้จักผมเลย
รู้จักไหมนี่ใครอะครับ
ฟอยรู้จักแค่ เห็นป่ะเห็นป่ะผมซุปเปอร์สตาร์
ถามงี้ผมก็ถามได้
นี่ใครนี่รู้จักป่ะ
คุณป้า
รู้จักป่ะ
ป้ารู้จักอ๋อเปล่าป้า
ป้ารู้จัก
ผมต้องขอดูฝีมือก่อนดูพฤติกรรมก่อนถ้าคุณจี๊ดจัด
ผมคนรายการนี้คนเดียวนะ
เอาได้เลย
แล้วแต่งตัวอะไรพับขาเก่งไหมอ่ะ พับขาทำไม
วัยรุ่นครับ
ผมก็ไว้รุ่นผมไม่เห็นพับเลยพับทำไม
อันนี้มันแนวอะไรของคุณแนวอะไร
อ้าวผมแนวหล่อ
Uh-oh.
อากาศร้อนประเทศไทยร้อนแล้วมาใส่อะไรคาร์ดิแกนทำไมเนี่ย
ไม่ใช่แจ็คเก็ตเหรอ
ไม่ใช่เขาเรียกคาร์ดิแกน
อ๋อคาร์ดิแกนเหรอมันแนวไม่ใช่เหรอ
มันเอาแล้วมันเอาแล้ว
เหรอ
มันมาเมื่อปีที่แล้วเด็กสยามเดี๋ยวนี้เขาไม่ใส่กันแล้วเด็กสยามเขาใส่แบบเรียบๆเขาเรียกได้ว่าแบบสบายๆไม่ต้องเยอะมาก
แต่งตัวเหมือนเด็กขายมอไซค์เงี้ยเหรอ บางคนถามผมว่าไอ้เวลามาตลาดน้ำต้องไปไหนบ้างเดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูครับว่าต้องไปไหนบ้าง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเคยมานะแต่ไม่รู้ต้องเที่ยวยังไงเคยมาแต่มาซื้อของกินเนี่ยตามเรือต่างๆคือเสน่ห์ของเขาคือขายบนเรือซื้อบนเรือกินบนเรือเลย
เดี๋ยววันนี้คุณจะได้กินบนเรือขี้บนหลังคาเลยนะฟอย
โอ้ย
ครับผมเฮ้ยคุณใส่น้ำหอมอะไรอ่ะ
ขี้เกียจ ทำไมอ่ะ
กินมันแบบ
อันนี้กินปากผมฮะ
อ๋อเหรอ
ไปกินปากผมเอง <laughs> ไปเที่ยวกันดีกว่า
เนี่ยเสน่ห์อย่างนี้เลยนะคุณผู้ชมครับก็จะคือเป็นแบบอย่างที่เราเห็นเนี่ย ก็จะขายของกันในเรือแบบนี้เลยนะฮะมีอาหารการกินเลยนะโอ้โห แดนสวรรค์ตะวันตกจริงๆตรงนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวแบบนี้ฮะฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่
อะไรอะอะไรอะ
ชมพู่น้ำดอกไม้ค่ะ
อันนี้เหรอ
ค่ะชมพู่จึงเรียกมาสมัยเก่า
เฮ้ยจริงเหรอ
อันนี้คือชมพู่เหรอ
เลยค่ะ ค่ะชมพู่ค่ะ
ชมพู่ไม่ใช่แบบนี้เหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นชมพู่สมัยเก่าๆเมื่อคุณย่ายังสาวอะค่ะ
จริงเหรอ
อันนี้คือเก็บมาตั้งแต่สาวแล้วก็เก็บมาถึงทุกวันนี้
จ้า
ไอ้บ้า เขาปลูกมาตั้งแต่สาวๆ
ปลูกมาสาวๆแต่
เหรอ
เขาเรียกอันนี้
นี้มันไม่มีพันธุ์แล้วค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ชมพู่น้ำดอกไม้ค่ะ
ชมพู่น้ำดอกไม้จริงเหรอ
ค่ะจริงค่ะจ้าลองทานดูนะคะ นะหอมไหม
เฮ้ยหอมเลย เฮ้ยกลิ่นหอมดีว่ะ
ดัดฟัน ไหนขอดูว่ามันต่างกันยังไง
จ้าค่ะมันต่างกันอันนั้นหอมไม่หอมค่ะแล้วเปลือก
เออจริงเหรอพี่อันนี้ไม่มีกลิ่น
อันนี้หอมมาก
จ้า
ที่กรุงเทพไม่มีขายแน่นอน
ไม่มีค่ะ
ลองดูเนื้อข้างใน
ค่ะ
เป็นอย่างนี้นะผมไม่เคยกินนะคุณผู้ชม เนี่ยเขากินตรงนี้กันนะ
อ๋อกินตรงนั้นเหรอ
กินตรงนั้นไม่ได้หรอกค่ะ
เม็
อ๋อไม่ได้
ด
เดี๋ยวผมลองชิมดู
อ๋อเขากินข้างนอกไม่ต้องล้างอะไรก่อนเลยฮะ
ไม่ต้องล้างแล้วค่ะ
กลิ่นหอมมากนะ
แต่หอมไม่จริงครับหอมจริง อร่อยไหมพี่อ้อหวานไหมหวานไหม
เฮ้ยอร่อยดีมันเป็นอะไรหวานๆดิ
หอมไหมหอมไหม
หอมมาก
โอเคหอม หอม
โอ้ยเป็นหนังไก่เลยอ่ะโอ้ยขอบคุณมากครับคุณพี่ไป
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงครับ
กินแล้วมันมีพลังอ่ะมันคือน้ำตาลสดครับ
เจอเลย
สนับสนุนความมันโดย เที่ยวหลากหลายสไตล์ภาคกลาง คลิก www.เที่ยวภาคกลาง .com Isuzu D-Max X Series สุดขีดกับชีวิตสไตล์ X ลดทุกอย่างให้เล็กลงเพื่อเพิ่มความสุขให้คุณโรงพยาบาลสมิติเวช ลีลาวดีฮอลิเดย์โทร 026640022 สนับสนุนความมันโดย Elite Holiday โทร 026617399 AJ DVD Home Theater กระหึ่มไม่แพ้ใคร AJ DVD พระเอกตัวจริง ภูผาพึ่งรีสอร์ทราชบุรี โทร 023326370
มาแล้วฮะอีกจุดที่ต้องมาครับเวลาเรามาตลาดน้ำดำเนินสะดวกครับนั่นคือสวนน้ำตาลมะพร้าวบางเละต้องมา
ไม่ช่วยไหมโอเคนะ
ใช่ค่ะ
มือจับเนี่ยต้องจับมือค่อยๆโอเคนะ
พี่ครับพี่ครับพี่ครับคุณรู้ไหมครับเขาเป็นใครครับ
เขาเป็นใครอ่ะ
ลูกสาวเจ้าของสวนครับนี่ลูกบางเละครับ
โอ้ ขอโทษครับ คือเป็นอีกหนึ่งที่ที่ใครมาตลาดน้ำดำเนินสะดวกก็คือต้องมาที่นี่ด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของที่นี่ด้วย
เขาบอกว่านี่คือน้ำตาลสดจากดอกมะพร้าว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ป้าโอเคนะ
เฮ้ย
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ออฟไปลองดู
ปอย
ฮ่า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 
เป็นยังไงครับ
กินแล้วมันมีพลังอ่ะกินแล้วมันสดมากเลยเพราะมันสดจริงๆครับมันคือน้ำตาลสดครับท่านผู้ชมมันคือน้ำตาลสด
โอ้โห สุดยอดเลย โอ้ย
สดมากเลย
โอ้ย
ว้าวโอ้โหอยากกินหมดนี่เลย
เดี๋ยวผมขอลองชิมหน่อยนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง
บ้าผมไม่เชื่อว่ากินแล้วพี่จะไม่สดแบบเมื่อกี้
สุดยอดเลยโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอเคป่ะ
เฮ้ยแต่โอเคนะ
รสชาติอร่อยพี่
สดชื่นเลย
คือมันไม่หวานมากมันเหมือนหวานจากธรรมชาติ
มันหอม
หวานหอมมันไม่เหมือนน้ำตาลสดที่สำเร็จรูปในขวดนะมันรู้สึกว่ามันมีแบบมันไม่ต้องใส่น้ำตาลมากอ่ะ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับใครว่าของฟรีไม่มีในโลกครับแต่ที่นี่ยังมีอยู่ครับภาคกลางครับ ฟรีในเรื่องรอยยิ้มและฟรีให้เราได้ชิมผลิตภัณฑ์ก่อนไม่ซื้อไม่ว่าเนี่ยเสน่ห์ภาคกลางครับ อีกหนึ่งจุดสำหรับเที่ยวหลากหลายในสไตล์ภาคกลางนะครับคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องของตลาดน้ำที่เราจะต้องมาครับเพราะว่าที่นี่ครับคือ
ตลาดน้ำเหล่าตักลักนะครับที่นี่เนี่ยมีอายุมากกว่า150 ปีนะครับและชุมชนส่วนใหญ่ที่อยู่ที่นี่นะครับจะเป็นชาวจีนทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็บ้านเรือนเนี่ยเขาก็ยังคงสภาพดั้งเดิมเอาไว้นะครับแล้วก็จะอยู่ติดกับตลาดน้ำดำเนินสะดวกแล้วก็เดี๋ยวก่อนนะคุย
ครับ ใช่ครับ ครับ เชื่อ
มันเยอะมากจำไม่ค่อยได้เลย
เราตักลักเนี่ยนะคุณผู้ชมครับก็จะเป็นแหล่งการค้าที่แบบว่าครั้งหนึ่งเคยทรุดโทรม
ครับ
นะครับนักท่องเที่ยวหายไปแต่ว่าวันนี้ครับการท่องเที่ยวเรากลับมาอีกรอบคนคึกคักฝรั่งคึก
คึกคัก
ป้าเดี๋ยวเราเดินดูดีกว่าครับเหล่าตักลักมีอะไรน่าสนใจครับไป
ไปดูเลยครับ
นี่คือผัดไทยอาม่าครับ
คือต้องเป็นอาม่าร้านเดียวเท่านั้นเลย
ร้านเดียวเพราะร้านอื่นไม่มีใครขาย
อืม
ตะวันจูบลานภาก็คล้ำ
เรียกว่าใบตองก็สามารถกินได้
จริงเหรอฮะ สุดยอดเลยอะ และไม่เชื่อน้องฟอยจะกลืนให้ดูด้วยนะครับ
มันหอมนะ
อาจารย์ฟอยครับ
ว่ายังไงอะลูก
มี SMS มาครับอาจารย์ครับ
ยังไงล่ะลูกว่ามา
เขาอยากจะถามว่านี่คืออะไรครับอาจารย์ครับ
อันนี้คือหัวปีกินได้เฉพาะหัวปีท้ายปีไปกินช่วงธันวา
ครับอาจารย์ เดี๋ยวผมลองดูอันนี้นะอันนี้มันเป็นหัวปลีอยู่ข้างในนี่
อ๋อมีหัวปลีข้างในด้วยฮะ
พอกินไปแล้วมันจะกัดทุกทีเราจะกัดเจอแต่ตัวเนื้อทอดมันกับปลาฮะแต่อันนี้มันจะมีแบบหัวปลีสับอะครับแล้วคลุกอยู่ข้างในมันก็จะบื้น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  อาจารย์
มันกินได้จริงๆเหรอพี่อ๋อ
เฮ้ย
มันกินได้จริงเหรอ
กินได้จริง
หัวปีเนี่ย
ไม่เชื่อเดี๋ยวดูคุณป้า วันนี้แป๊บนึง
ลองกินให้ดูหน่อย
เราทานได้ปะครับ
หัวปี you can ไม่
อ๋อนี่ทานไม่ได้
ทานไม่ได้
เฮ้ย อย่างร้านเนี้ยเราเรียกกันว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำแดง ทำไมเราเรียกก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงอะแม่
เขาใส่ซอสแดงไง
ไหนดูหน่อยดิอ๋อมันเหมือนเย็นตาโฟอย่างเงี้ยเหรอนี่มัน ไอ้นั่นนี่
เต้าหู้ยี้กับ
น้ำมะเขือเทศ
อ๋อเป็นเต้าหู้ยี้อย่างงี้ทีนี้ถามก่อนเส้นอะไรอร่อยป๋าทำผมมาหนึ่งชาม เส้นกลางเส้นกลางมันวิ่งจากไหนไปไหนอะ นี่เขาบอกว่าเส้นกลาง ถ้าเราเคยกินซุกี้ลวกๆอันเนี้ยมันจะเป็นน้ำจิ้มซุกี้ด้วย อีกหนึ่งอันที่ต้องมานี่ข้าวแห้ง
ข้าวแห้งค่ะโกยปึงค่ะ
โอ้
เป็นอาหารพื้นถิ่นของที่นี่ค่ะ
เป็นผงพะโล้แล้วก็มีกระเทียมนะเดี๋ยวผมจะลองดู
เป็นไงกุ้งแห้งเป็นไงพี่กุ้งกรอบ
ผงพะโล้มันจะเป็นเหมือนน้ำจิ้มอ่ะที่อยู่ในปากหมดเลยแล้วก็พวกนี้มันเหมือนเป็นกับแก้มอ่ะ มาตลาดน้ำสิ่งต้องกินนะข้าวแห้งก๋วยเตี๋ยวแดงแล้วก็ผัดไทยอาม่า
ผัดไทยอาม่า
นะครับตลาดเหล่าตักลักเนี่ย สุดยอด อีกมุมหนึ่งที่ต้องมานะครับคุณผู้ชมครับอันนี้คือร้านฮกหลีคาเฟยนะฮกหลีเนี่ยแปลว่าโชควาสนาคาเฟยเนี่ยภาษาจีนกลางแปลว่ากาแฟเนี่ยโอ้โหหอมๆนั่งอยู่ในบรรยากาศหัวมุมเป็นร้านอาหารที่มองเห็นตลาดน้ำเนี่ยลึกเข้าไปเลยนะครับมีความสุขครับโอ้โหลมเย็นๆยามบ่ายแบบนี้เอาแล้วฟอยไปไหนอ่ะ
ในค่ำคืนที่ฟ้าสกาวแสงดาวนั้นเป็นใจ เธอบอกมาว่าแสนสุขใจ ยังไม่อยากให้เช้าเลยขอเสียงพี่น้องชาวลาดลีหน่อย เช้าไม่นี่พี่อ้ออีกหนึ่งเสน่ห์นะครับของที่ร้านนี้ฮกหลีคาเฟ่เนี่ยเขามีบริการให้ลูกค้านี่มาร้องคาราโอเกะได้ด้วย
งั้นเลยเหรอ
อย่างนั้นเลยครับ
อย่างนี้ดีกว่า ตอนนี้เราเหนื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราไปยืนแบบดูวิวบรรยากาศตลาดน้ำก่อนที่เราจะย้ายไปอีกที่ดีกว่า
โอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องชาวลาดลี ขอบคุณครับ
อันนี้คือเที่ยวหลากหลายสไตล์ภาคกลางถ้าเรามองกลับนะฮะ ภาคกลางเที่ยวหลากหลายสไตล์ ได้หมดเลย
ผมเป็นคนภาคกลาง
เป็นยังไงครับ
ขอลาก่อนครับ
ครับผม
ภาคกลางครับ
ไปยังไงเนี่ย วัดด้วย
โอ้ดำเนิน
สนับสนุนความมันโดย แรงไปกับชีวิต 3G สมบูรณ์แบบ 52 จังหวัดจาก Cat CDMA Royal Hill Golf Resort and Spa
โลกนี้
Image Holiday โทร 026618081
คนเดียวไม่
อีกหนึ่งสถานที่นะครับที่มาราชบุรีแล้วเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะครับต้องมาที่นี่เลยครับอุโบสถทองคำ100
ครับ ครับ
ล้านนะครับวัดพระศรีอานนะครับความยิ่งใหญ่อลังการแห่งอัจฉริยภาพทางศิลปกรรม
หมายถึงยังไงคุณฟอย
หมายถึงวัดนี้มีความเก่าแก่มานานมากมีอายุกว่า 260 ปีด้วยกัน แล้วก็รูปทรงของอุโบสถเนี่ยเป็นทรงเขาเรียกได้ว่ามหาอุดคือเข้าออกทางเดียว
หมายถึงไงฮะ อ๋อคือเข้าออกทางเดียวเป็นมหาอุด
ทางด้านหน้าทางเดียวด้านเดียว
ต้องบอกเพิ่มเติมคุณผู้ชมอีกนิดนึงนะครับว่าที่วัดพระศรีอานแห่งนี้เนี่ยจะใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
ชาวพุทธเนี่ยก็จะเข้ามากราบไหว้ที่นี่ค่อนข้างเยอะครับเอาละเอางี้ดีกว่าไหนๆเราก็มาแล้วฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับให้เราแบบ
ครับ
จากนี้ตลอดไปประสบความสำเร็จเดี๋ยวเข้าไปชมข้างในด้วย
ไปเลยครับ
ไปครับ เดี๋ยวผมต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนนะครับพระพุทธรูปองค์ประธานเนี่ยเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยเป็นหยกสีขาวทั้งองค์เลยนะคุณผู้ชมครับ สวยมากงดงามมากแต่ว่าอันนี้ก็คือเรามากราบไหว้เพื่อขอพรให้กับตนเองนะครับแล้วก็มาทำใจให้สงบให้มีสติมากที่สุดเนี่ยมาขอพรที่นี่ครับวัดพระศรีอาน จุดเริ่มต้นของเที่ยวหลากหลายสไตล์ภาคกลางสำหรับเทปนี้ของเรากับสลัดมัน Unlimited ครับแน่นอนฮะวันนี้น้องเราสอบผ่านแน่นอนครับจากแขกรับเชิญครับต้องอัปเกรดครับให้เป็นพิธีกรอย่างแน่นอนต้อนรับครับน้องฟอย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับแน่นอนอยู่แล้วครับเราเป็นคนภาคกลาง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผม
ผมก็รู้ว่าผมเป็นคนภาคกลางครับ
เป็นยังไงครับ
ขอลาก่อนครับ
ครับผม
ภาคกลางครับ
คุณผู้ชมฮะผมว่าต้องตามต่อแล้วแหละว่าน้องผมจะอาละวาดขนาดไหน
เฮ้ยยุ่งจริง ไปยังไงเนี่ย วัดเนี่ย
สลัดมัน Unlimited ขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคกลางภูผาพึ่งรีสอร์ทราชบุรีท่าเรือแป๊วตลาดน้ำดำเนินสะดวกตลาดน้ำเหล่าตักลักวัดพระศรีอาน UCI Corporation สำหรับอุปกรณ์สื่อสารระหว่างถ่ายทำและขอขอบคุณ Isuzu คำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับถามว่าจังหวัดราชบุรีอยู่ในหัวข้อการท่องเที่ยวใดของเที่ยวหลากหลายสไตล์ภาคกลางส่งคำตอบและตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ที่ www.เที่ยวภาคกลาง .com และในเทปนี้ครับแน่นอนครับเราก็ต้องมอบครับ AJ DVD ให้กับ
แตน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 แต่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  เว้ย
เฮ้ย
ตกลงเขาได้ใช่ไหม
อ่ะ
ขอบคุณนะคร
ก็อัยู่ในมืออ้าวมอบให้เลยครับน้องฟอยครับ
บ ครับ
ต้อนรับน้องใหม่ครับพิธีกรสลัดมันครับผม
ปีเตอร์แพน
เอ้ยซับเอ้ยเอ้ย
Yeah what's up yeah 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 yeah
เอ้ย เอ้ย เอ้ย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 
โอ้โหใส่รองเท้าเหมือนเลยรองเท้ารุ่นเดียวกูเลย
ตัวอะไรวะ
นี่อะไรเอาแล้วคือไงดาราหน้าใหม่มาแรงไงไม่มีใครสนใจไม่รู้จักป่ะไม่รู้จัก นี่ฟอยรู้จักเรียกฟอยป่ะรู้จักป่ะ
เดี๋ยว พวกชอบสลิมใช่ไหมเนี่ย โอ้โห
สไตล์
อ๋อสไตล์